ครับวันนี้ก็มา ให้อาหารงัว คลอดลูกใหม่นะครับ ตอนเช้านะครับกับบักผูเลือดลอยนะครับ เฮ็ดแบบผงๆนะครับ นี่ครับ ผสมแบบผงๆ แบบมันหมาดครับให้กิน นะครับ อยู่คอกใส่มุ้งเขียวล้อมยุงนะครับยุงหลายครับเดี๋ยวนี้ เสาร์วันที่23ตุลาคมนะครับวันหยุดนะครับ เอาอาหารเสริมมาให้งัว บรรยากาศในคอกนะครับ นะครับ ลูกงัวน้อยอยู่ข้างใน ประมาณ7 โมงนะครับ เริ่มมีแดดแล้วนะครับหลังจาก อาทิตย์บ่หันว่ามีแดดน้อยๆๆๆๆๆๆๆบ่ทันได้ปล่อยออกไป นะครับ น้อยๆๆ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  คอกบ่แห้งจักเที่ยนะครับ งัวน้อยก็หาวอยู่นะครับอยู่ในคอก แข็งแรงดีนะครับ น้อยๆๆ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 ๆ นะครับแม่ เสริม อาหารให้กินนะครับ ทุกคนก็บอกครู เสริมให้คือกันนะครับ ส่วนหมู่ข้างในก็นอนบ่ทันตกนะครับเมื่อวานนี่ยุงหลายครับบ่ได้นอน เขาได้หลายเติบ มื้อนี้ก็ถือว่าเขาบ่หลายปานใดมา ไปไกลกันนะครับว่าซั่นไกลขึ้นมานะ ซูโม่ซูโม่ กินไปนำเหี่ยไปนำเนาะครับ เป็นที่ ปกติเขาใส่ CP16 เนาะครับจะผสมน้ำ เร็วๆเลยครับมัน จะละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับมันก็จะ ดูดกินเบิดเลยครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เพราะมันมี มันเส้นครับ มันมีมันเส้นมันก็ แข็งแน่มันก็สิเอาผสมใส่จั่งซั้นบ่ได้ครับ สิเราต้องคอย เอาให้กินต้องเฝ้าก่อนเด้อครับเอามาสั่นไก่ขึ้นมา นี่ครับ ให้นมลูกนะครับ โอ้โหซูโม่นะครับ งัวน้อยตกขี้งัวคือนอนใส่ขี้งัว ดำเลยครับงัวน้อยนอนใส่ขี้งัว พอกินเสร็จแล้วเราก็เอา กระมังออกไปข้างนอกคอกนะครับเดี๋ยวไก่สิมาวน เสริมตอนเช้ากับตอนแลงก็คือกันเนาะครับ หัวอาหาร CP กิโลหนึ่ง CP 18% กิโลหนึ่งแล้วก็ห้ำก็กิโลหนึ่งคือกันครับ ผสมกัน ในปริมาณ2กิโลเนาะครับแต่ละครับเช้าแลงเนาะครับ ออกวันที่14เสาร์วันที่15นะครับ23เนาะ ครบอาทิตย์แล้วนะครับ เฮ็ดผงๆจั่งซี้นี่ เสียเวลากินโดนอยู่นะครับ บ่คือเฮ็ดน้ำครับ แต่แม่นี่นี่กินน้ำเด้อครับ แต่ว่าย้านมันถ่ายเหลวครับ ก็เลยเฮ็ดผงให้กินครับ กินน้ำหลายก็ย้านถ่ายเหลวครับ เพราะว่ามันได้กินหญ้าสดตลอดเนาะครับ เราบ่ได้เอาฟางมาให้กินในคอกนะครับ เลยต้องได้เฮ็ดแบบผงให้กินคือกัน ปกติผมสิให้แบบน้ำเนาะ อาจจะปล่อยออกไปนำหมู่ได้ละมั้งครับ ต้องถามพี่ชายก่อนครับว่าปล่อยได้บ่ เพราะว่ามัน 7 มื้อแล้ว หรือว่าสิปล่อยไว้แค่อยู่หน้าคอกนี่นะครับ บ่ทันได้ถืกแดด น่าสิแดดแล้วครับ มื้อสองมื้อ คันมื้อใดฝนตกก็ค่อยเอาไว้ในคอก มาเบิ่งกินจนเบิดนะครับ เดี๋ยวเอามาขู่เขา ไก่กะจอบเนาะครับ คันเฮาบ่เฝ้า เหยียบขี้ขึ้นมาครับ เบิดแล้วนะครับ นี่นะครับ เกลี้ยงกะละมังแล้ว มาเอาไว้เนาะ โหนะครับ สมอง สมอง กินเบิดบ่ บ่เบิดก็เซา สิให้แม่นี่กิน อิ่มแล้วนะครับ ครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ